อันนี้เรื่องซีเรียสเลยเพราะว่าเมื่อวานนี้
ค่ะ
ไม่รู้นะครับว่าที่เห็นเนี่ยเป็นสองแม่ลูกคนแม่อายุสามสิบเจ็ด
ใช่ ค่ะ
คนลูกอายุสิบสอง
แล้วคนที่หายไปจากรถที่มาด้วยกันเนี่ยคือคนพ่อหรือคนที่เป็นสามีของผู้หญิงที่อายุสามสิบเจ็ดสุดท้ายตำรวจจับตัวได้แล้วนะคะเขาคือผู้ก่อเหตุแทงและเผาทั้งเมียและลูกของตัวเองที่สมุทรสาครเมื่อวานนี้ค่ะหลังจากที่ตำรวจได้มีการชันสูตรในเบื้องต้นนะคะอย่างที่เรารายงานไปเมื่อวานนี้ว่าทั้งสองศพที่อยู่ในรถที่ถูกเผาเนี่ย
อืม
มีร่องรอยของการถูกแทงด้วยของมีคมหลายแห่งนะคะ สันนิษฐานในเบื้องต้นการเสียชีวิตนั้นก็คือถูกแทงแล้วก็ถูกเผาแต่ว่ายังไม่ทราบว่า ตายก่อนที่จะถูกเผาหรือเปล่านะคะ
ประเด็นสำคัญก็อยู่ตรงที่ว่าเมื่อวานนี้ที่บอกไปว่าเจ้าของรถชื่ออะไร ซึ่งสุดท้าย เป็นภรรยาของผู้ที่ก่อเหตุนี่เอง
แล้วก็ได้ตัวพี่สาวของผู้ที่เป็นเจ้าของรถมายืนยันแล้วว่าศพของผู้เสียชีวิตคือน้องสาวของเขาแล้วก็หลานสาว
ซึ่งก็คือลูกแท้ๆ
ซึ่ง แล้วก็เป็นเมียของคนที่ก่อเหตุนั่นเองนะคะ
ทางชุมพรนะครับครอบครัวนี้ก็คือพ่อแม่แล้วก็ลูกสองคน ออกจากบ้านจะไปส่งลูกสาวคนโตที่หลังสวน
หลังสวนค่ะ
เข้าใจว่าส่งลูกสาวคนโตเสร็จเหลือพ่อแม่แล้วก็ลูกคนเล็กอายุสิบสอง
ตามข่าวบอกว่าจะมาหาพี่สาวของฝ่ายผู้ชายเนี่ยที่สมุทรปราการ
ปรากฏว่าถึงเวลาหายไป แล้วก็ปรากฏว่ามาพบรถถูกเผา ตำรวจสันนิษฐานนะครับว่าคนร้ายก็คือพ่อของเด็กที่ถูกแทงแล้วก็เผา แล้วก็สามีของฝ่ายหญิงเนี่ยนะฮะ
พ่อเนี่ยมีเรื่องของการติดยาบ้าแล้วก็มีอาการทางประสาทนะคะเคยประสาทหลอนหลายครั้งแล้วก็มักจะคิดระแวงว่าจะมีคนตามฆ่าหรือว่าระแวงว่าภรรยาเนี่ยจะไปมีคนใหม่ถึงขนาดที่เคยขู่ฆ่าตัวภรรยามาแล้วหลายครั้ง
นั่นแหละฮะ หลังเกิดเรื่องนะครับพี่สาวของฝ่ายสามีคือพ่อเนี่ย ที่อยู่ปากน้ำบอกนะครับว่าน้องชายมาหาจริงๆแต่มาแล้วมาขโมยมอเตอร์ไซค์ออกไป
ค่ะ
สุดท้ายตำรวจไปจำจับกุมได้เมื่อคืนนี้นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวติดตามความคืบหน้ากันต่อไปที่เป็นเรื่องสะเทือนขวัญอย่างที่บอก เพราะสภาพลักษณะของร่องรอยเนี่ยนะครับเหมือนกับแม่พยายามจะบังลูกเอาไว้
ใช่ค่ะ แล้วทั้งสอง
น่าจะเป็นอืม
ทั้งสองรายเนี่ยมีสภาพเหมือนพยายามที่จะหนีออกไปนะคะ
นั่นแหละฮะ
เป็นสภาพที่น่าสงสารมากตำรวจได้วัตถุพยานแล้วก็คือตัวกางเกงของคนที่เป็นพ่อแล้วก็เป็นสามีของผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะรวมถึงมีดด้วยนะคะ
คาดว่าคงจะเกิดอะไรยังไงขึ้นแล้วก่อเหตุแทงแล้วก็
ถอดกางเกงออกแล้วไปซื้อน้ำมัน
อาจจะเปลี่ยนกางเกง ไปซื้อน้ำมันมาลาดรถแล้วก็จุดไฟเผาหวังอำพรางคดี
ค่ะ
อ่ะ แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องในครอบครัวแต่อาจจะเป็นผลเนื่องมาจากประสาทหลอนหรือยาบ้าหรืออย่างไร
อืมค่ะ